สวัสดีจ้านะคะ มาจ้านะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าพี่น้องนะคะ มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถขายของออนไลน์ได้ไหมคะ เดี๋ยวนี่จะมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีจ้านะคะ พี่นิดนะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ขายกันแดดตัวนี้เลย ชื่อว่ากันแดดซีคริตทาแล้วหน้าเนียน ทาแล้วบำรุงผิวกันน้ำกันเหงื่อบำรุงผิวนะ คุมความมันนะคะ ไม่อุดตันไม่ก่อให้เกิดสิวค่ะนะ บางเบาคุมมันมี SPF 60 PA บวกบวกสำหรับใครต้องไปอาบน้ำตากแดด หรือทำงานเจอฝุ่นมลภาวะกลัวเป็นสิวกลัวเป็นฝ้าแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะ250 บาทเองนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์นะคะ ในด้านขายของออนไลน์ลงทุนหลักหมื่นได้กำไรหลักหลายหมื่นนะคะ ขายมารู้กี่แบรนด์แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จได้ค่ะนะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันว่าวันนี้คุณมีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถหาเงินสามารถขายกันแดดซีคิดได้ไหม หรือว่าคุณจะขายสินค้าแบรนด์ไหนก็ได้นะคะ เราก็แผ่หลายอย่างก็ส่วนมากจะเอาของตัวเองด้วยนะคะ ทุกคน อันดับแรกค่ะนะ คุณมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย คุณสามารถขายของใน YouTube ใน Facebook ได้เลยค่ะ ออกมาแนะนำด้วยให้ความรู้ด้วยนะคะทำแบบนี้ก็ได้นะคะการขายของในหนึ่งวันใน Facebook เนี่ยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกับอินเทอร์เน็ตเท่านั้นในการหาตังค์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราจะขายได้ขายดีนั้น เราต้องใช้ ต้องกิน ผลิตภัณฑ์นั้นๆก่อนนะคะ คือดูแลตัวเองนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ให้วิธีการลงมือทำตื่นเช้ามาคิดบวกนะ อธิษฐานจิต แล้วก็โพสต์ขายของจ้านะ ขายของยังไงล่ะพี่นิดนะก็ให้ความรู้นะ เราก็เรียนรู้ก่อนอันดับแรกเราเรียนรู้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเราช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างก็จะมีภาพ ad ให้นะอย่างเช่นบริษัทเรานะแบรนด์เราก็จะมีภาพ ad ให้ดูว่าขายยังไงทำยังไง แล้วคุณก็เอาไปโพสต์ขายแล้วก็รีวิวสินค้า ใช้ก็รีวิวแต่งหน้าทุกวันทุกวัน ไหนๆเราก็ต้องทากันแดดอยู่ทุกวัน แล้วก็ถ่ายรูปก่อนใช้หลังใช้นะ ก็จะทำเวลาเราจะหยิบจับอะไรมาขาย ก็ทำให้เราขายดีขายปังจากพี่น้องเนาะทำอยู่แบบเนี้ยรีวิวแต้มแต้มแต่งหน้าอยู่ทุกวันนะแล้วก็ถ่ายรูปกับตัวเองสวยๆท่านั้นท่านี้นะคะนะตามสไตล์ที่ตัวเองต้องการเลยจ้ะพี่น้องจ้านะคะแล้วก็โพสต์ลงเฟซทุกวันสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เราขายดีขายปังจ้ะนะคะ แต่ละแบรนด์ขายบ่เบินบ่คือกันหรอกจ้ะพี่น้องนะ ความคิดบ่คือกันนะจ๊ะพี่น้อง แต่ให้เรามีความคิดเป็นของตัวเองด้วยจ้ะขายในสไตล์ของเรา สไตล์ไผสไตล์มันจ้ะพี่น้องนะคันเฮาสิแบบว่าไปเรียนรู้กับเพิ่นแล้วให้เฮา สไตล์คือเพิ่นมันบ่ได้ขนาดระดับครูลุงแม่ครูลุงยังสอน ใช่เราสวดมนต์ภาวนาหรือเราไปเรียนรู้กับใครแต่เราต้องเป็นตัวเราด้วยจ้าพี่น้อง อย่าให้ใครมาให้เราไปเป็นตัวเขาแบบนี้นะพี่นิดก็ไม่บังคับให้ทุกคนเป็นตัวพี่นิดนะพี่แค่มาแบ่งปันที่เหลือทุกคนก็ไปคิดไปทำเอาเองสิแหมแค่เรามาบอกแนวทางในการหาเงินเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ลงมือทำทุกวันทุกวันหน้าโปรไฟล์เป็นรูปเราชื่อขายแบรนด์ไหนก็เขียนแบรนด์นั้นแล้วโพสต์ทุกวันถ้ายิ่งเราออกหน้ากล้องค่ะนะยิ่งเราสร้างตัวตนยิ่งเราออกหน้ากล้องขายทุกวันทุกวัน ให้การขายในที่นี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินอย่างเดียวขายเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะคิดแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะถ้าวันนี้มีคนใช้กันแดดของเราเป็นล้านๆกระปุกมีคนเขาหายจากอาการเป็นสิวฝ้ากระจุดดำมีคนที่เขาตากแดดแล้วเขาหน้ามัน แล้วเขาทำงานกับแสงสีฟ้าแสงจอคอมต่างๆเขาใช้กันแดดเราแล้วเขาไม่เป็นอะไรผิวพรรณเขาดีเขาสวยวันสวยขึ้นนะ เราจะมีความสุขมากกว่าถ้าเราคิดแบบนี้เราไม่คิดที่แบบว่าเอ้ย จะอยากได้เงินเขาอย่างเดียวอยากได้เงินเขาอย่างเดียวแบบนี้จะไม่มีความสุขแต่ต่างกับกัน จะทำยังไงวันนี้จะทำให้คนหนึ่งที่มาติดตามเราแล้วอ่ะให้เขาขายดีขายปังแล้วทำยังไงวะให้เขารีวิวสินค้าแล้วเขาขายเป็นนี่แหละจุดประสงค์ของพี่นิดจะทำให้เรามีความสุขทำให้คนอื่นมีความสุขทำให้คนอื่นขายดี ทำให้คนอื่นที่มาติดตามกับเราแล้วขายดีขายปังวันนี้คุณรักคนอื่นไม่เป็นนะ ทำอะไรก็ ทำหยุดต่อให้ทำกี่แบรนด์ทำแล้วทำหยุดทำหยุด ก็ไม่เจริญก็ไม่ประสบความสำเร็จนะพี่น้องพี่บอกตัวเองเลยว่าถ้าพี่นิดทำ ขายกันแดด กับว่าจะขายผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่น ไม่สำเร็จไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรอื่นเลยนะถ้าทำอันนี้ไม่สำเร็จไม่ต้องไปทำอันไหน บอกตัวเองแบบนี้เลยนะฉันต้องพิสูจน์ตัวเองให้ตัวเองเห็นว่าฉันทำได้ไม่ได้พิสูจน์เพื่อใครด้วยซ้ำนะคะ เห็นไหมแค่วันนี้คุณซื้อกันแดดไปแล้วคุณก็รีวิวลงทุกวันทุกวันทำสม่ำเสมอ แนะนำเลยบรรยายเลยว่าใช้กันแดดดียังไงไม่ต้องอายเนาะแค่นี้พี่ๆเพื่อนๆก็ได้ตังค์แล้วนะคะ อย่างน้อยก็ได้ใจตัวเองแล้วกล้าทำนะ แล้วตั้งเป้าเลยว่ารายวัน จะขายให้ได้วันละเท่าไหร่ขายได้วันละ10กระปุกก็ได้กำไร700แล้วขายวันละ30กระปุกก็ได้เกือบ 2,000 ต่อวันแล้วนะเราก็ตั้งใจทำจนกว่ามันจะได้ตามเป้าที่เราตั้ง แล้วก็ตั้งเป้ารายเดือนด้วย1ใน3เดือนนี้จะทำให้เราจะมีกำไรเดือนละเท่าไหร่ เราก็มุ่งมั่นตั้งใจทำให้เยอะกว่าคนอื่นได้มากได้น้อยก็ดีใจอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละไม่ได้ยากใช่ไหมคะในการลงมือทำนะส่วนวิธีการคิดบวกก็แบ่งปันไปแล้วนี่คือวิธีการลงมือทำค่ะ เนาะ ไม่ว่าเราจะเคยทำผิดพลาด อะไรมาให้อภัยตัวเองแล้วก็ลงมือทำใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่ ใช้ใหม่เริ่มต้นขายใหม่ นะแล้วก็เป็นคนใหม่ในร่างเดิมให้ได้ค่ะนะถ้าเราเปลี่ยนสันดานของเราเองไม่ได้ เราก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้จ้ะถ้าเราเปลี่ยนสันดานเราได้พัฒนาตัวเองทุกวันทุกวันยังไงเราก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ไปแล้วนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยจ้าพี่น้อง รักทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ขอให้เราได้เจอกันค่ะบุญเสมอกันเราจะได้เจอกันนะ ขอให้เรามาเป็นครอบครัวกันเดี๋ยวซีคิดด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย